ลาบปลาตองทำแบบนี้อร่อยมาก สูตรแบบโบราณโบราณเลยนะคะ รสชาตินี่แบบโบราณสุดๆ มาค่ะ เดี๋ยวพลอยพาไปทำ นี่คือปลาที่เราจะใช้ทำลาบวันนี้นะคะพลอยได้ปลาตองมา3ตัวนะคะ ตัวไม่ค่อยใหญ่มากค่ะ จากนั้นก็ถอดเกล็ดตัดหัวควักไส้ออกให้หมดนะคะ แล้วก็ล้างให้สะเด็ดน้ำแบบนี้ จากนั้นเราก็นำปลาที่เราสะเด็ดน้ำเรียบร้อยอะค่ะ มาสับเป็นชิ้นๆนะคะ สับให้ละเอียดเลยนะ เท่าที่จะสับได้ค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ FC ทางบ้านขอมานะคะเพิ่นว่ายายพาทำลาบปลาตองแน่เพิ่นว่าแต่ขอแบบไม่มากนะคะ ขอแบบกระชับฉับไวเขาบอกว่าอย่าเฮ็ดคลิปยาวหลายเด้อเพิ่นว่าบ่มีเวลาเบิ่งแต่ขอแบบละเอียดทุกขั้นตอนได้จ้าอันไหนที่พลอยเร่งสปีดได้พลอยก็จะเร่งให้นะคะ ส่วนขั้นตอนสำคัญสำคัญพลอยก็จะปรับให้เป็นโหมดปกติเนาะคลิปนี้ก็4นาทีกับ22วินาทีนะคะ หวังว่าจะไม่ยาวจนเกินไปนะคะ แล้วดูคลิปนี้จบเพื่อนๆก็น่าจะทำลาบกันเป็นเนาะสับปลาเสร็จแล้วก็ตักเนื้อปลาพักไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมต้มน้ำที่จะทำลาบกันค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงหม้อเติมน้ำปลาร้าไปสัก2ทัพพีค่ะ ก็รอให้น้ำเดือดได้เลยค่ะ พอน้ำเดือดปลาร้าเปื่อยยุ่ยแบบนี้แล้วก็ปิดแก๊สพักไว้ให้น้ำเย็นค่ะ ระหว่างรอน้ำเย็นมาเตรียมหั่นหอมกันเลยค่ะ หอมที่พลอยใส่ลาบวันนี้ก็มีต้นหอมแล้วก็ผักแพรวผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักหอมเปรย์เนาะผักหอมเนี่ยใส่ได้ตามความชอบของแต่ละคนได้เลยนะ ชอบกินผักอะไรก็ใส่อันนั้น แล้วพลอยก็จะเพิ่มข่าไปด้วยนะคะข่าจะช่วยดับคาวและจะทำให้ลาบปลาของเราหอม แล้วก็อร่อยกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะข่าอ่อนมาหั่นเป็นแว่นๆนะคะ จากนั้นก็มาหั่นซอยเป็นเส้นๆแบบนี้ เราจะเอาข่าไปตำอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กนิดนึงค่ะ จากนั้นก็เอาข่าลงครกแล้วก็โขลกข่าให้ละเอียดเลยนะคะ โขลกไปเรื่อยๆเลยจ้า ที่ทำลาบปลาตองพลอยยังไม่เคยทำวิธีอื่นนะคะ อย่างเช่นปั่น ไปทำแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ พอตำข่าละเอียดแล้วก็ตันนำเนื้อปลาที่เราสับเอาไว้เทลงครกเลยจ้า จากนั้นก็โขลกเนื้อปลากับข่าให้ละเอียดเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ อีกวิธีหนึ่งที่หลายท่านแนะนำมานะคะ แต่พลอยยังไม่เคยลองทำก็คือเอาเนื้อปลาไปคั่วแล้วค่อยมาปรุงนะคะ ใครเคยทำแล้วบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันได้จ้า พอตำเนื้อปลาละเอียดแล้วปรุงรสด้วยพริกป่น2ช้อนค่ะผงชูรส1ช้อนค่ะ เกลือป่นนิดหน่อยเพราะว่าอย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำปลาร้าอีกเดี๋ยวจะเค็มค่ะ ทำลาบปลาสูตรโบราณแบบนี้พลอยก็จะปรุงดิบแบบนี้ตลอดนะคะ ใครที่เคยปรุงสุกแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะพลอยก็อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติรสสัมผัสนะคะ เนื้อปลาที่ได้มันจะเหมือนเราปรุงดิบแล้วก็เอาไปคั่วไหมมันจะนุ่มๆเด้งๆแบบนี้ไหมนะคะ อยากรู้เหมือนกันเนาะสำหรับใครที่ทำแล้วแบบโอ้มันได้ผลนะคะ มันไม่มีความแตกต่างอะไรมาก มันได้รสชาติแบบโบราณโบราณเลยเหมือนเราทำแบบนี้ก็พลอยมองว่ามันเป็นวิธีที่ดีค่ะขั้นตอนปรุงลาบปลานะคะ ขั้นตอนใส่น้ำเนี่ยสำคัญมาก เราจะใส่น้ำเยอะทีเดียวไม่ได้นะคะ เราจะใส่น้ำเยอะไม่ได้ต้องค่อยๆใส่ทีละทัพพีแล้วก็คนใส่แล้วก็คนเพื่อที่จะสังเกตแบบเนื้อลาบของเราว่า ข้นประมาณนี้พอไหมนะคะ หรือใครที่ชอบเหลวกว่านี้สามารถเติมน้ำได้ค่ะ น้ำที่เราเอามาปรุงลาบก็สำคัญนะคะ ใส่น้ำต้มสุกแล้วก็พักไว้ให้น้ำอุ่นๆนะคะ อย่าใส่น้ำร้อนนะ ถ้าใส่น้ำร้อนจัดลงไปเนื้อปลาจะสุกเนื้อปลาจะแข็งค่ะ พักหนึ่งก็ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ตามด้วยหอมที่เราหั่นเอาไว้ จากนั้นก็ใช้สากคนต่อค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันเข้าน้ำเข้าเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ทำลาบปลาตองก็ไม่ยากค่ะ เครื่องปรุงก็มีตามนี้ได้เลย แต่ว่าน้ำเนี่ยต้องค่อยๆทยอยเติมนะคะ ตรงนี้คือสำคัญมาก หัวใจหลักแล้วก็เป็นจุดขายของวิธีการทำลาบปลาก็คือน้ำต้มนะคะ น้ำต้มที่จะใส่ลาบเนี่ยสำคัญสุดๆ ถ้าเราคุมอุณหภูมิไม่ได้นะคะ ร้อนจนเกินไปนะคะ ถ้าเย็นได้ไม่ผิดค่ะ แต่ถ้าร้อนจนเกินไปในเนื้อปลาจะกระด้างจะแข็งไม่นุ่มไม่ฟูนะคะ ผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วพลอยก็จะนำเนื้อปลาที่เราปรุงสุกปรุงเสร็จแล้วเอาไปคั่วให้สุกค่ะ ขออภัยลิ้นพันกันไม่รู้กลัวใครมาแย่งพูดเนี่ย จากนั้นเราก็โคเลโคเลไปค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำนะ เดี๋ยวน้ำจากเนื้อปลาเขาจะออกมาเองค่ะ คั่วไปประมาณ 5 นาทีลาบปลาของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมจัดจานเสิร์ฟนะคะ ขาดอยู่อย่างเดียวตอนนี้ขาดข้าวเหนียวค่ะ ถ้าได้ข้าวเหนียวร้อนๆนี่คือครบจบค่ะ